สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะก็เป็นคลิป random ดูดวงความรักของคุณ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีพลังงานมีเรื่องราวของท่านใดที่เข้ามาบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random เป็นดวงโดยรวม อาจจะตรงกับบางท่านไม่ตรงกับบางท่าน ยังไงเนี่ยก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปนะ หมอเจี๊ยบขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ อ่า The Tower นะคะ ดาวอังคารบนวันอังคารนะคะ ตรงนี้ มีบางสิ่งบางอย่างพังทลายนะคะ อ่า นะคะ เก้าเหรียญ นะคะ ดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มีเรื่องของการเลิกราจากกันอ่า นะ มีการตัดความสัมพันธ์นะคะ มีใครบางคนนะคะที่ อาจจะไปทำเรื่องไม่ดีกับอีกคนนะ ไปมีมือที่สามก็ได้นะคะ โป๊ะแตกจับได้นะคะ นะ พลังงานของคุณตรงนี้นะคะ เหมือนคนโสดนะ แม่หมอเห็นนะ เหมือนคนที่อยู่คนเดียวนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเลิกลาจากคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณแล้วนะ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญ ธาตุดินกันพฤษภมังกร นะ The Chariot นะคะ ลัคนาราศีกรกฎ ตรงนี้นะ พลังงานของคุณนะคะ เหมือนว่า จะเป็นพลังงานของคนที่ นะ มีการเลิกลาจากกันนะคะ นะ มีการเสียความรู้สึกเสียใจ นะ เขาไปทำเรื่องที่ทำให้คุณ รู้สึกพังทลายมากเลยนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันแตกหักกันไปแล้วอะนะ เป็นไปได้ว่าคุณจะเลิกลากับเขาแล้วนะคะ ตอนนี้เห็นไหม มีพลังงานของความโสด คนโสดเข้ามา คุณมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเดินทางต่างประเทศต่างจังหวัด เป็นการพักผ่อนก็ได้ หรือเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณก็ได้นะคะ หรือไม่นะคะ อาจจะมีคนไกลที่เขาจะเดินทางมาหาคุณเร็วๆนี้ เป็นญาติมิตรเป็นพี่น้องก็ได้ อ่า Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ มีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ตรงนี้ สี่ดาบนะคะ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า นะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดทนะคะ ลัคนาราศีพิจิก พลังงานของคุณนะคะ หนึ่งที่แม่หมอเห็นเลยคือ มีเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มันแตกหัก ความสัมพันธ์ที่มีการเลิกลาจากกันนะ มีใครบางคนโป๊ะแตกคุณไปจับได้นะคะ ตอนนี้เหมือนคุณจะเสียความรู้สึกมาก เสียใจมากนะ กับเรื่องที่ เขาทำร้ายความรู้สึกของคุณนะ แต่ว่านะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะ ตัดคนคนนั้นออกไปแล้ว นะ ตรงนี้นะ เห็นไหม มีการจบสิ้นตรงนี้ค่ะ เลิกกันไปแล้วก็ได้ ตัดขาดกันไปแล้วก็ได้นะคะ คุณอยู่คนเดียวกลับมาเป็นโสดนะ คุณกลับมาโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ เห็นไหม คุณมี passion มีพลังกับงานมากเลยอะค่ะ ตรงนี้นะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน มีความมุ่งมั่น มีความอดทน พลังงานของคุณนะคะ เหมือนคนที่ พออะไรที่มันไม่ดีที่คุณตัดออกไปได้แล้วอะ แม่หมอว่าเหมือนคุณไม่อยากจะเสียเวลาไปกับ การโศกเศร้าหรือไปจดจ่อกับสิ่งสิ่งนั้น อะไรที่มันพังไปแล้ว ที่เราเสียความรู้สึกไปแล้วเนี่ย นะ เหมือนคุณไม่อยากจะเสียเวลาตรงนั้นนะคะ คุณเอาเวลานะคะมาทำงาน มาโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ ตรงนี้เห็นไหม อ่า คุณคิดว่าการตัดคนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณเนี่ย คุณ ควรที่จะมีความสุข ชีวิตของคุณควรที่จะสดใสร่าเริงขึ้น คุณไม่อยากเสียเวลาไปอะไรกับใครตรงนั้นแล้วนะ คุณไม่ได้สนใจเขาเลยนะคะนะ ถึงเสียใจถึงเจ็บก็ เจ็บแค่ครั้งเดียวอะค่ะนะตรงนี้ เจ็บแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็มาโฟกัสกับชีวิตของตัวเอง ทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุข คุณมีคุณค่า มีหน้าที่การงานมีความมั่นคงในชีวิต จะไปเสียดายอะไรกับคนที่ไม่ดีเนาะ ที่เคยเข้ามาทำร้ายคุณครั้งหนึ่ง ที่แม่หมอเห็นในพลังงานของคุณตรงนี้นะ ทีนี้นะคะมาดูว่า ระหว่างเขากับคุณเนี่ยจะยังไงต่ออ่ะเลิกกันไปแล้วนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้นะ อ๋อเจ็ดดาบ คนคนนี้นะคะ Nine of Cups อัศวินถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามถ้วย ตรงนี้นะคะ เหมือนว่าคนคนนี้นะ เขามีเรื่องปกปิด นะคะ เขาเคยทำเรื่องที่ปกปิดคุณไว้ทำเรื่องไม่ดีกับคุณ แอบไปทำอะไรลับหลังคุณนะคะ แอบแชทแอบคุยกับคนอื่น หรือแอบไปมีมือที่สามนะคะ ไปทำอะไรลับหลังคุณแบบนี้ไว้นะ แต่ว่า เหมือนเขาอยากกลับมาง้อคุณนะคะ Knight of Swords อัศวินถือดาบ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ Ace of Cups หนึ่งถ้วย โอ้โห อืมนะคะ เขาจะไปถูกหลอกมานะ นะคะ ไปเจอคนที่ก็หวังผลประโยชน์จากเขาเหมือนกัน นะคนคนนี้นะคะ ตอนนี้เขาอยากกลับมาง้อคุณนะ เห็นไหมถือถ้วยมาละ อยากเดินทางมาหาคุณด้วยนะคะ บางทีนะคะ ตอนนี้อาจจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเพื่อนของคุณอยู่ พยายามเข้าหาคุณผ่านทางเพื่อนของคุณก็ได้นะคะ ที่ผ่านมานะคะทำเรื่อง ไม่ดีกับคุณนะไม่ชัดเจนกับคุณนะ ระหว่างมีคุณก็อาจจะแอบไปคุยกับใครค่ะไปมีมือที่สองมือที่สามก็ได้นะคนคนนี้ แต่ว่าดูเหมือนว่าตอนนี้เขาอยากจะมาชัดเจนกับคุณนะคะนะอยากกลับมาง้ออยากมาชัดเจนกับคุณ เขารู้สึกว่า คุณเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขานะ นะคะก่อนก่อนหน้านี้ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเหมือน เขาดูไม่ออกเขามองไม่เห็นนะ เหมือนเขา ไม่ไม่เห็นคุณค่าของคุณนะแต่พอเสียไปแล้วถึงมารู้คุณค่านะคะ นะอยากกลับมาง้อนะเห็นไหมหนึ่งถ้วยอ่า เพิ่งรู้ใจตัวเองนะคะนะ ที่ไปคุยกับใครที่ไปแอบมีคนอื่นนะแอบแชทแอบคุยก็ได้ นะ หรือไม่นะคะคบกับคุณอยู่ก็ยังแอบคุยกับคนอื่นอยู่นะเหมือนเขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณนะคะจนถูกคุณจับได้แล้วก็ตัดความสัมพันธ์ไป นะพอไม่มีคุณนะคะคนคนนี้ก็อยากกลับมาง้อ นะอยากกลับมาขอคืนดีนะคะ รู้ใจตัวเองแล้วว่าตัวเองชอบคุณตัวเองรักคุณแค่ไหนนะให้เพื่อนของคุณเป็นฝ่ายติดต่อเป็นฝ่ายประสานรอยร้าวให้นะ อ๋อ The Hangman คิดได้นะตอนนี้คิดได้แล้ว The Fool คุณคือคนที่ซื่อสัตย์คือความรักที่บริสุทธิ์ สิบถ้วย อ๋อ คือคนที่เติมเต็มเขาอะนะคะ คนที่เติมเต็มชีวิตเขาอะ มีคุณนะคะ เหมือนมีความอบอุ่น มีคำว่า ครอบครัวอยากสร้างอนาคตกับคนคนนี้นะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะคบกันแค่สถานะแฟนนะ นะคะ แต่สถานะแฟนตรงนี้นะ เขาก็อาจจะไปแอบคุยกับคนอื่น แอบแชทกับคนอื่น แล้วคุณจับได้ คุณก็เลยตัดจบไปนะคะนะ แล้วคุณก็ไม่มัวมาเศร้าเสียใจให้กับคนคนนี้ด้วย เมื่อเขาไม่เห็นค่าคุณ คุณก็ไม่คิดจะสนใจเขานะคะ แต่พอคุณตัดเขาออกไปจากชีวิตนะ คนคนนี้นะคะกลับ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสูญเสียบางสิ่งบางอย่างนะ สูญเสียสิ่งที่มีค่าไปนะคะนะ แล้วอยากจะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีคุณนะนะนะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหม ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ เขาก็จะชัดเจนนะ ถ้าเขาไม่เคยโพสต์ ไม่เคย ขึ้นสถานะกับคุณเนี่ย ผ่านสื่อออนไลน์หรืออะไรต่างๆนะ คนคนนี้เขาก็จะทำนะคะ เขาจะชัดเจนกับคุณนะ เขาเห็นแล้วนะว่าคุณมีคุณค่ากับเขาแค่ไหนนะ เขาเพิ่งมารู้ใจตัวเองนะคะ ว่าเขาชอบคุณ เขารักคุณนะ เขามองว่าคุณคือคนที่เขาอยากสร้างอนาคตด้วยนะคะนะ ถึงแม้การกลับมาครั้งนี้ การขอคืนดีกับคุณครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะใจแข็งไม่ยอมให้อภัยเขา แต่เขาก็ไม่กลัวนะคะนะ เขาจะเข้ามาเผชิญหน้ากับคุณนะคะ นะ เพราะคุณคือความสุข คือสิ่งที่เติมเต็มชีวิตเขา นะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากตรงกับเรื่องราวของท่านใด สามารถมอบพลังงานบวก มอบกำลังใจให้คุณได้ หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ